ตอนอยู่เมืองไทยบีทำงานอะไร ตอน ที่เมืองไทยจบอะไรมา บีเป็นคนที่ไหน บีเจอกับแฟนยังไง ทำไมบีถึงใส่ชุดขาว ทำไมต้องเป็นแม่บีอีสาน US แม่บีอีสาน US สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะบีก็จะมาทำวิดีโอแนะนำตัวเองอย่างเป็นทางการนะคะบีเคยแนะนำตัวเองแล้วก็ตอบคำถาม Q&A ไปแล้วบางส่วนนะคะในไลฟ์ วิดีโอของบีเนาะใน Facebook Fanpage แต่ว่า บียังไม่ได้ทำคลิปวิดีโอเป็นทางการเลย วันนี้บีก็เลยจะมาทำ Q&A แล้วก็ตอบคำถามบางส่วนที่มีหลายคนสงสัยถามเข้ามานะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอแนะนำตัวก่อนเลยนะคะ ชื่อบีนะคะ ตอนนี้บีอายุ 36 ปีค่ะ บีเป็นคนจังหวัดบึงกาฬค่ะ ชื่อจริงของบีก็คือว่าที่ร้อยตรีหญิงปรัชนีอโคตมีค่ะ แล้วทำไมบีถึงใช้คำนำหน้าชื่อว่าว่าที่ร้อยตรีหญิง ทำไมบีถึงใส่ชุดขาวตอนรับปริญญาเป็นข้าราชการหรือเปล่า คือบีไม่ได้รับราชการนะคะทุกคน คือบีอ่ะเรียนจบรด.ปี 5 แล้วก็จบปริญญาตรีด้วย ก็เลยได้ติดยศเป็นว่าที่ร้อยตรีหญิงเนาะ แล้วก็ต่อมา บีเป็นคนที่ไหน ก็ บีเป็นคนจังหวัดบึงกาฬค่ะ ทุกคนอยู่อำเภอบุงคล้านะคะ แล้วก็คำถามต่อมาทำไมต้องเป็นแม่บีอีสาน US ก็ตามชื่อเลยค่ะ แม่บีก็เพราะว่าบีเป็นแม่คนแล้วนะคะเป็นแม่แล้วเนาะมีลูกคือในบรรดาเพื่อนๆกันนะคะก็จะชอบเรียกกันแม่บีแม่หยกแม่เปิ้ลแม่ก้อยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เอามาตั้งแล้วก็อีสาน US ก็คือเป็นคนอีสานมาอยู่อเมริกาคือ USA ตอนนี้ได้สัญชาติอเมริกันแล้วก็คือเป็นอีสาน US อะค่ะเข้าใจง่ายดีตอน ที่เมืองไทยจบอะไรมา ก็คือบีจบปริญญาตรีค่ะทุกคนที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะ ตอนอยู่ประถม บีเรียนที่โรงเรียนบ้านดอนแพง แล้วก็ชั้นมัธยมบีก็ไปเรียนที่โรงเรียนบุงคานคร พอจบมัธยมปลายนะคะบีก็เข้ากรุงเทพมาเรียนด้วยทำงานไปด้วยที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะ คณะที่บีเรียนก็คือคณะมนุษยศาสตร์เอกสื่อสารมวลชนค่ะทุกคน มีหลายคนส่ง direct message มาหาบีถามบีว่า บีเคยเรียนที่นี่ไหมบีเคยทำงานที่นี่ไหมพอดีบี มีหน้าตาคล้ายๆกับคนรู้จักของเขาเพื่อนของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะได้ หายสงสัยของหลายๆคนเนาะ แล้วก็ ตอนอยู่เมืองไทยบีทำงานอะไร ตอนอยู่ที่เมืองไทยนะคะ ก็บีเคยทำงานโรงแรมค่ะทุกคน หลังจากที่บีเรียนจบม.ปลายเนาะบีก็เข้ากรุงเทพมาบีก็เคยไปทำงานร้านอาหารอยู่พักนึง เป็นร้านอาหารของดาราแถวใกล้ๆกันตนาค่ะไปเป็นพนักงานเสิร์ฟอยู่ที่นั่นและหลังจากนั้นบีก็ไปเป็นประชาสัมพันธ์เป็นพนักงานต้อนรับอยู่สวนอาหาร สวนอาหารชื่อดังร้านใหญ่เลยค่ะอยู่ใกล้ๆสี่แยกเหม่งจ๋ายช่วงนั้นและหลังจากนั้นบีก็ไปทำงานโรงแรม ใกล้ๆสี่แยกห้วยขวางซึ่งปัจจุบันเขาทุบทิ้งไปแล้วค่ะทุกคนเขากำลังจะสร้างเป็นคอนโด หรืออะไรสักอย่างนี่แหละถ้าจำไม่ผิดคือบีไปเป็นพนักงานรับโทรศัพท์อยู่ที่นั่นไปเป็นโอเปอเรเตอร์แล้วก็ไปเป็น reception ที่นั่นนะคะเป็นทำอยู่หลายปี 6-7 ปีน่าจะได้ถ้าจำไม่ผิดเนาะ แล้วหลังจากนั้นบีก็ย้ายไปทำอีกที่โรงแรมหนึ่งใกล้ๆกันนะคะแต่ว่ามันจะเป็นโรงแรม5ดาวเนาะอยู่แถวสี่แยกห้วยขวาง อันนี้เขายังเปิดบริการอยู่ไม่รู้ว่าบีเอ่ยชื่อได้หรือเปล่า โอเคเอาไว้แค่นี้เนาะ แล้วก็อันนี้คำถามนี้เลยหลายคนอยากรู้มากถามกันมาเยอะมากเลยค่ะว่าบีเจอกับแฟนยังไง เดี๋ยวในคลิปนี้บีจะเล่าแบบสั้นๆแล้วกันเนาะ เดี๋ยวบีจะทำคลิปแยกไว้ต่างหากอีกทีนึงนะคะว่าบีเจอกับแฟนยังไงอะไรยังไงรายละเอียดปลีกย่อยมันเยอะมากก็คือว่าเมื่อก่อนนะคะคืออย่างที่เล่าให้ฟังเนาะบีก็ทำงานที่กรุงเทพแฟนบีก็ไปเป็นครูสอนที่โรงเรียนนานาชาติในกรุงเทพมหานครนะคะโดยเขามีสัญญา2ปี บีกับแฟนก็เจอกันที่กรุงเทพแล้วก็เราคบกันได้ปีนึงแล้วก็ตัดสินใจแต่งงานแล้วก็ย้ายกลับมาอยู่ที่นี่เดี๋ยวรายละเอียดบีจะเล่าให้ฟังอีกทีนึงนะคะพอดีมันยาวมาก แล้วก็ มาอยู่ที่อเมริกากี่ปีแล้ว บีมาอยู่อเมริกาเมื่อปี 2011 ปีนี้ปี 2021 ก็ 10 ปีพอดีค่ะปีนี้ ตอนอยู่ที่อเมริกาทำงานอะไรปัจจุบันบีเป็น พนักงานเสิร์ฟแต่ว่าไม่ได้เสิร์ฟอาหารเพราะว่ามันมีโควิดระบาด ที่ร้านเขาก็เลยไม่เปิดให้คนเข้าไปนั่งทานนะคะแต่ว่าก็ยังทำงานอยู่ โดยที่ว่าทางร้านเขาจะเปิดรับออเดอร์ให้ทุกคนสั่งอาหารเอาไปกินที่บ้านอย่างเงี้ยเวลาลูกค้าสั่งอาหารมาใช่ไหมคะเขาจะไม่ให้ลูกค้าเข้าไปในร้านเขาจะให้ลูกค้านั่งรอในรถ พอ ลูกค้ามาถึงที่ร้านเราก็จะเอาอาหารออกไปส่งให้เขาอะไรอย่างเงี้ยก็ยังทำอยู่ ถ้าใครเคยตามบีก็จะรู้นะคะว่าตั้งแต่มาแรกๆเนี่ยบีทำงานอะไรมาบ้างบีเคยทำตั้งแต่ทำงานในห้างเป็นพนักงานขายเคยทำงานในโรงเรียนเป็นผู้ช่วยครูผู้ช่วยธุรการเคยเป็นพี่เลี้ยงเด็กเคยเป็นล่ามก็เคยทำเป็นพนักงานต้อนรับในร้านอาหารเป็น host ก็เคยทำค่ะก็อยู่มา10ปีแล้วก็ทำงานประเภทนี้เนาะ แม่บีอยู่เมืองอะไรที่อเมริกา คือแม่บีอยู่วิสคอนซินค่ะทุกคน พอพูดถึงวิสคอนซินหลายคนจะ เอ๊ะ มันอยู่ที่ไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ย <laughs> คือถ้าเป็นที่เมืองไทยนะคะ คนไทยส่วนมากก็จะรู้จักรัฐแคลิฟอร์เนีย ฟลอริดา เท็กซัสอะไรพวกนี้เนาะ เพราะว่ามันเป็นเมืองใหญ่แล้วก็เป็นเมืองที่มีคนไทยอาศัยอยู่เยอะ แต่ว่าที่รัฐวิสคอนซินมันเป็นเมืองเล็กๆ และอากาศค่อนข้างที่จะหนาว หน้าหนาวค่ะ หนาวร้ายแรงเลย คนไทยก็ ไม่เยอะเหมือนทางฝั่งโน้นนะ แต่ว่าถ้าพูดถึงว่าวิสคอนซินมันอยู่ใกล้กับ เมืองชิคาโก คนไทยน่าจะรู้จักเมืองชิคาโกในรัฐอิลลินอยส์เนาะ ก็อยู่ทางโซนๆนั้นนะคะทุกคน แล้วก็ ที่วิสคอนซินหนาวนานไหม ที่เหมือนถ้ามองไปเห็นข้างนอกจะเห็นนะคะ ว่าข้างนอกนี่คือหิมะขาวโพลนเลย อย่างวันนี้ก็ลบ 22 องศาเซลเซียสค่ะข้างนอก <laughs> เราอยู่ในบ้านก็อยู่สบายนะคะ เพราะว่ามันมีฮีเตอร์ให้ความอุ่นอยู่ตลอดเวลาเนาะ แล้วก็ที่นี่ก็หนาวนานนะคะ ทุกคนหนาวประมาณ คิดว่าน่าจะ 6 เดือนได้เลย ที่นี่จะมี 4 ฤดูนะคะ มีฤดูใบไม้ร่วง ฤดูหนาว ฤดูใบไม้ผลิ แล้วก็ฤดูร้อน เดือนที่หนาวสุดๆบีว่าคือเดือนกุมภาพันธ์ หน้าร้อนก็มีบางวันที่อากาศร้อนเหมือนบ้านเราเลยนะคะทุกคน โอเค คร่าวๆก็มีแค่นี้นะคะ ถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรสงสัยเพิ่มเติมก็ถามเพิ่มกันเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวบีก็จะมาตอบคำถามให้ใต้คอมเมนต์เนาะ ใครที่ชอบวิดีโอของแม่บีอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่บีด้วยนะคะสำหรับวันนี้แม่บีไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
หลังบ้านเป็น น้ำแข็งหมดเลยค่ะ ตรงใต้หลังคา นี่ สวยไหมคะ
This is amazing!